ค่ะยินดีต้อนรับนะคะวันนี้จากสักจากถุงเงินเพิ่มเป็น VIP เช่นกัน
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้ว
2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีที่ผ่านมาหลังจากสักลายมือไปแล้วเป็นยังไงบ้างพี่
คือมีโชคมีลาภเข้ามาเรื่อยๆมีเงินเข้ามาตลอดอะค่ะถึงถูกหวยบ้างแต่ก็ ถูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนเมื่อก่อนนี้ไม่เคยมีโชคด้านนี้เลยก็มี
เอาเป็นคนไม่เคยแต่ก่อนไม่มีโชค
ใช่ค่ะมีตั้งนานๆถึงจะถูกแต่ว่าพอหลังจากสักเมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะคือแบบงวดเว้นงวดหรือไม่ก็ติดๆกันก็มี
มีแสดงว่าทำให้เรามีเงินใช้ตลอด
ใช่ค่ะมีอย่างนั้นเลย
เพราะว่าอันนี้คือเงินพิเศษเนาะ
ใช่
รู้สึกว่าดีเนาะไม่งั้นไม่กล้าเพิ่ม VIP นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ดีใจด้วยน้องปลาขอให้พี่สมปรารถนานะเจอกันครั้งต่อไปก็ ขอให้สักชุดใหญ่แบบไม่เสียดายได้เงินมาฟรีๆแบบนี้เลยนะคะขอให้แล้วเมื่อวานถูกหวยไหมอะ
ค่ะ เมื่อวานก็ถูก ขอให้มาได้นิดหน่อยก็ยังดีมา
อ่ะ นะคะ
เพิ่ม <chuckles>
เพราะว่าสักเพิ่มแสดงว่าต้องถูกนะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ก็ดีใจด้วยนะแตะเงินแสนเงินล้านนะคะสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
ถูกหวยรวยปลดหนี้นะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ